สวัสดีครับ มวลสมาชิกของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่รักทุกคน วันนี้ผมมีความจำเป็นที่จะต้อง พูดคุยกับท่านทั้งหลาย เพื่อทำความเข้าใจ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ ในข่าวนั้นระบุว่า สภามหาวิทยาลัย แต่งตั้งรักษาการอธิการบดี ไม่ชอบด้วยกฎหมาย การแต่งตั้งอธิการบดี ที่ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด และยังมีการกำหนด เงินค่าตอบแทนถึงเดือนละ 180,000 บาททำให้รัฐเกิดความเสียหาย ผมว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญที่พี่น้องชาวมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ควรจะได้รับรู้รับทราบข้อเท็จจริง ประเด็นแรก ผมอยากจะเรียนว่า ข้อวินิจฉัยของสตง.ที่แจ้งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรี ที่กำกับดูแลพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สิ่งนั้นเป็นเพียง ข้อมูล หลักฐานเบื้องต้น ที่สตง.ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ แล้วคิดว่าการกระทำของสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นั้น เป็นการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมาย ก็เป็นหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะดำเนินการมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้แน่ใจว่า กระบวนการที่สตง.ลงมาตรวจสอบนั้น มีความถูกต้อง มีความชัดเจน แล้วก็ยืนยัน ในความผิดที่สตง.กำหนดไว้ หรือไม่ วันนี้ท่านจะเห็นว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้แถลงข่าว บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาธิการจะต้องลงไปตรวจสอบ และเปิดโอกาสให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ได้ชี้แจงอย่างละเอียด ท่านบอกว่า ไม่ได้หมายความว่าสตง.ว่ายังไง เราก็ดำเนินการตามนั้น เพราะนั้นคำวินิจฉัยของท่านรัฐมนตรีที่สั่งการ ให้ปลัด กระทรวงศึกษาธิการและเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายใน 60 วันนั้น เป็นคำสั่งการที่ถูกต้อง แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นผมอยากจะนำเรียนทุกท่านให้ทราบถึงที่มาที่ไปสักนิดหนึ่ง ปกติเนี่ย เรื่องการแต่งตั้งตัวผมมารักษาการที่นี่เนี่ย ผิดชอบชั่วดี อย่างไรก็ตามผมจะพยายามที่ไม่พูดเรื่องนี้โดยตรง เพราะผมไม่ใช่คนแต่งตั้งตัวเอง แต่สภามหาวิทยาลัยแต่งตั้ง เมื่อสภามหาวิทยาลัยแต่งตั้งมีคำสั่งแต่งตั้งมาผมก็ปฏิบัติหน้าที่ แต่ขณะนี้เนี่ย สถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ผมเลยจำเป็นต้องนำข้อเท็จจริงที่มีการบันทึกไว้ในรายงานการประชุมของสภามหาวิทยาลัย Walailak ของเรา เอามาชี้แจงต่อ พี่น้องชาว Walailak เพื่อทราบโดยทั่วกัน ประเด็นที่หนึ่งเนี่ย การประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งแรก ที่เกิดกรณี ความไม่สงบเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัย Walailak คือเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2557 วันนั้นการประชุมสภามหาวิทยาลัยเนี่ย เราได้รับทราบรายงานจากท่านอธิการบดีท่านเดิม ว่า ท่านขอที่จะไม่ปฏิบัติหน้าที่ ที่มหาวิทยาลัย Walailak แต่จะขอทำหน้าที่ ที่ สำนักงานส่วนหน้าที่อาคาร SM เป็นของมหาวิทยาลัย Walailak เช่นเดียวกัน เหตุเพราะว่า ท่านเกรงที่จะไม่ได้รับความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ที่ ท่าศาลา ตรงนั้นเป็นเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยเนี่ยเริ่มจะ มีความรู้สึกว่าการบริหารจัดการของมหาวิทยาลัย อยู่ในสภาวะที่อาจจะไม่ เรียบร้อย ประกอบกับในวันเดียวกัน คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล ก็ได้เสนอ รายงานการติดตามตรวจสอบ ซึ่งเป็นการติดตาม กรณีที่มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการให้มีการจัดซื้อจัดจ้าง สำหรับการก่อสร้างศูนย์การแพทย์ ซึ่งในรายงานของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลนั้น เริ่มตั้งแต่ ว่ามหาวิทยาลัยได้รับงบประมาณเมื่อไหร่ และได้ดำเนินการ ให้มีการ ก่อสร้างมากี่ครั้งกี่หน จนมาถึงครั้งสุดท้าย ที่ให้มีการดำเนินการในลักษณะที่เป็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีพิเศษ แล้วก็ไปจนถึงจุดที่ท่านอธิการบดีบอกเลิกสัญญา สภามหาวิทยาลัยได้พิจารณาในเรื่องต่างๆเหล่านั้น แล้วมีความเห็นว่าการบริหารงานภายในของมหาวิทยาลัยไม่อยู่ในสภาวะปกติ จำเป็นจะต้อง มีการตรวจสอบ มีการตั้งคณะกรรมการ ลงไปหาข้อมูล เพื่อที่จะทำให้เกิดความชัดเจน และในขณะเดียวกันสภามหาวิทยาลัย ก็มีมติ ขอให้ท่านอธิการบดีกีรัตน์ ซึ่งขอให้ปฏิบัติหน้าที่ ขอจะปฏิบัติหน้าที่ที่อาคาร SM แทนที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ที่นครศรีธรรมราชด้วยเหตุผลของความไม่ปลอดภัยนั้น สภามหาวิทยาลัยวินิจฉัยแล้วเห็นว่า ถ้าเป็นกรณีเช่นนี้เนี่ยแปลว่าอธิการบดีไม่สามารถจะปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่ ก็จึงมีข้อเสนอแนะให้ท่านอธิการบดีนั้น ยุติการปฏิบัติหน้าที่ แต่เหตุการณ์นั้นคงเป็นไปด้วยความลำบาก ท่านอธิการบดี ก็ได้มีจดหมาย นำเรียนนายกสภามหาวิทยาลัย ขอลา การปฏิบัติหน้าที่ เป็นเวลา 40 วัน ซึ่งสภามหาวิทยาลัยก็อนุมัติ ให้ท่านอธิการบดีกีรัตน์ ตอนนั้นเนี่ย ลาพัก เป็นเวลา 40 วัน สภามหาลัยก็ได้มีการตรวจสอบดูว่า กรณีที่ไม่มีอธิการบดี อยู่ปฏิบัติหน้าที่เช่นนั้นเนี่ย สภามหาวิทยาลัย จะมีอำนาจในการดำเนินการเพื่อให้มีอธิการบดีผู้รักษาการแทนได้อย่างไรบ้าง ตามกฎหมายพระราชบัญญัติของเรานั้น มาตรา 25 วรรคแรกเนี่ย ระบุว่า ในกรณีที่อธิการบดีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ก็ให้รองอธิการบดีที่ได้รับมอบหมายไว้เนี่ยปฏิบัติหน้าที่รักษาการแทนอธิการบดี ตั้งแต่ผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดไล่ลงไป อันนั้นเป็นการปฏิบัติ หน้าที่แทนอธิการบดีในสภาวะปกติ แต่สภามหาวิทยาลัยดูแล้วว่าการบริหารจัดการของมหาลัยคณะนั้นเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติ จึงได้มีการพิจารณากันว่าสมควรที่จะแต่งตั้ง กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในสภามหาวิทยาลัยเนี่ยไปทำหน้าที่ รักษาการอธิการบดี แล้วให้รองอธิการบดีที่มีอยู่ในขณะนั้นเนี่ย ยังคงปฏิบัติหน้าที่รองอธิการบดีต่อ นั้นความหมายของสภามหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2557 นั้น เป็นเพียงต้องการที่จะให้มีคนกลาง ไปรักษาการแทนอธิการบดี และรองอธิการบดีก็ปฏิบัติหน้าที่ ตามปกติ โดยที่ท่านอธิการบดีตัวจริงคือท่านอาจารย์กีรัตน์นั้น สภาอนุมัติให้ ลาพักเป็นเวลา 40 วัน หลังจากนั้นเนี่ย ผมเองก็เดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ ที่นครศรีธรรมราช แล้วก็ได้พบกับรองอธิการบดี ได้พบกับเจ้าหน้าที่ นิติกร ตรวจสอบข้อมูลหลักฐานกันแล้วเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ยืนยันกับผมว่า สภามหาวิทยาลัยที่แต่งตั้ง ผมมารักษาการตรงนี้เนี่ย ไม่น่าจะ ใช้อำนาจตามพระบัญญัติที่ถูกต้อง เพราะจริงๆควรจะเป็นรองอธิการบดีท่านหนึ่ง ขึ้นมารักษาการ แต่ข้อเท็จจริงเนี่ย สภามหาลัยใช้อำนาจตามวรรคสอง ในมาตราเดียวกัน วรรคสองที่กำหนดว่า ในกรณีที่รองอธิการบดี ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้สภามหาวิทยาลัย แต่งตั้ง ผู้ที่มีคุณสมบัติ ตามที่กฎหมายกำหนดเป็นผู้รักษาการแทนอธิการบดีก็ได้ ในมาตราเดียวกันเนี่ย นักกฎหมายก็จะตีความไปต่างๆนานา วันนั้นเนี่ย ผมมา ปฏิบัติหน้าที่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ หลังจากที่ได้พูดคุยกันในประเด็นต่างๆเหล่านั้น ผมบอกกับทุกคนว่า ผมขอไม่ปฏิบัติหน้าที่ และขอให้ผู้ที่อาวุโสสูงสุด ทำหน้าที่รักษาการแทนอธิการบดี แล้ววันนั้นจะมีการประชุมบริหารของมหาวิทยาลัย ผมก็บอกว่า ขอความกรุณาท่านเป็นประธานที่ประชุมในตำแหน่งรักษาการแทนอธิการบดี แล้วผมก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นคำสั่งวันที่ 10 พฤศจิกายน 2557 นั้นเป็นคำสั่งจริง ที่สภามหาวิทยาลัยใช้อำนาจถูกต้อง แต่ผมเห็นว่า ถ้าผมมาบริหารงานในสภาวะการเช่นนั้น ซึ่งไม่มีความชัดเจน ในทางปฏิบัติ ผมคงจะบริหารงานให้บรรลุตามเป้าหมายของสภามหาวิทยาลัยไม่ได้ สภามหาวิทยาลัยก็นัดประชุมอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2557 เพื่อที่จะพิจารณาทบทวนเรื่องนี้กัน สภามหาวิทยาลัยก็ได้มีการวินิจฉัยอีกรอบหนึ่งว่า สภาวะการทั่วไปของมหาวิทยาลัยนั้น อยู่ในสภาวะที่ล่อแหลม วิธีการที่จะทำให้มหาวิทยาลัย มีระบบบริหารและดำเนินการไปได้อย่างต่อเนื่อง คงจะต้องหารือกันใน3ประเด็น ประเด็นที่1เนี่ย ท่านอธิการบดีกีรัตน์ลาออกจากตำแหน่ง ประเด็นที่2 ก็คือสภามหาวิทยาลัยมีมติ ถอดถอน อธิการบดีกีรัต และประเด็นที่3ก็คือ การที่สภามหาวิทยาลัยออกข้อบังคับ ว่าด้วยการสั่งพักงานของอธิการบดี ซึ่งทำให้รองอธิการบดีและผู้ช่วยอธิการบดีในชุดบริหารเดียวกันนั้น พ้นจากตำแหน่งเป็นการชั่วคราว ในที่สุดสภามหาวิทยาลัยก็มีมติ เห็นชอบที่จะให้มีการออกข้อบังคับ และสภามหาวิทยาลัยก็ยกร่างข้อบังคับ แล้วก็พิจารณาให้ความเห็นชอบข้อบังคับในวันเดียวกัน หลังจากนั้นก็ใช้ข้อบังคับนั้น สั่งการให้ ท่านอธิการบดี หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว ซึ่งมีผลทำให้รองอธิการบดี ที่ได้รับแต่งตั้งและผู้ช่วยอธิการบดีพ้นจากตำแหน่ง เป็นการชั่วคราวไปด้วย การพ้นจากตำแหน่งเป็นการชั่วคราวนั้นเนี่ย ไปเกี่ยวโยงถึง การจัดสรรงบประมาณ เพื่อเป็นค่าตอบแทน และเงินเดือน ของ ผู้บริหารทั้งชุด ให้ยุติการจ่ายเงินไปก่อน จนกว่าจะมีการสอบสวนสืบสวนเรื่องนี้ชัดเจน แล้วสภามหาลัยจะวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องค่าตอบแทน สภาก็มีมติวันนั้นว่า ขอให้ผมมารักษาการแทนอธิการบดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นระยะเวลา 90 วัน เป็นคำสั่ง เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2558 57 นี่เป็นคำสั่งที่สอง ซึ่งออกหลังจากที่สภามหาวิทยาลัย ใช้อำนาจในการบริหาร ออกข้อบังคับ ซึ่งทำให้ อธิการบดีรองอธิการบดีและผู้ช่วยอธิการบดีพ้นจากตำแหน่งเป็นการชั่วคราว วันนั้น เมื่อสภามีมติ ผมก็เลยเสนอแต่งตั้งรองอธิการบดี จำนวนหนึ่ง ให้สภามหาวิทยาลัยให้ความเห็นชอบ แล้วก็มีคำสั่งแต่งตั้งตามมา ทำให้การบริหารมหาวิทยาลัยนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย หลังจากนั้นคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ที่สภามหาวิทยาลัยแต่งตั้ง ก็ได้รายงานผลการสอบข้อเท็จจริงให้สภามหาวิทยาลัยทราบ สภามหาวิทยาลัยได้พิจารณาข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้ว มีมติให้ตั้งคณะกรรมการ ประมวลและตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเพื่อหาข้อสรุป และข้อยุติ จากข้อสรุป ทางสภามหาวิทยาลัยเนี่ยได้ขอให้อธิการบดี รักษาการอยู่ขณะนั้นเนี่ย ดำเนินการสอบสวน ทางวินัย กับผู้ที่กระทำความผิด ตามที่ได้มีการ สืบสวนหรือสอบสวนในเบื้องต้นโดยคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยไปแล้ว และเหตุการณ์ในวันเดียวกันนั้น ท่านอาจารย์กีรัตน์ ซึ่ง จริงๆก็ต้องเข้าร่วมประชุมด้วยในฐานะอธิการบดี ท่านไม่ได้เข้าร่วมประชุมแต่ได้มอบหนังสือลาออกจากตำแหน่ง ให้อธิการบดีให้นายกสภามหาวิทยาลัยเนี่ย รับไปพิจารณาแจ้งให้ที่ประชุมทราบ วันนั้นท่านนายกสภาก็แจ้งที่ประชุมทราบว่า ท่านอาจารย์กีรัตน์ ได้ ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่ง ก็หมายความว่าตำแหน่งอธิการบดีของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในวันนั้นเนี่ยสิ้นสุดลงทั้งหมด การใช้อำนาจตามข้อบังคับก็สิ้นสุดลง สภามหาวิทยาลัยก็มีมติย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า แต่งตั้งให้ผมดำรงตำแหน่ง รักษาการแทนอธิการบดีต่อไปจนกว่าจะได้อธิการบดีคนใหม่ และวันนั้นสภามหาวิทยาลัยก็ได้ตั้งคณะกรรมการ สรรหา อธิการบดีไปพร้อมกัน เหตุการณ์ทั้ง3เหตุการณ์นั้นเนี่ย แสดงให้เห็นถึงว่า สภามหาวิทยาลัยเองก็พยายามที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาของมหาวิทยาลัย พยายามจะดำเนินการ ให้มีการ ตรวจสอบข้อเท็จจริง พยายามจะให้มีการดำเนินการ ตรวจสอบ ไล่เลียงทั้งหมดว่า ในที่สุดแล้ว ผู้ที่ต้องรับผิดชอบกับกรณีที่เกิดขึ้น เป็นความผิดพลาดในการก่อสร้างศูนย์การแพทย์นั้นมีใครบ้าง หลังจากที่ สภามหาวิทยาลัยมีมติครั้งสุดท้าย ให้ผมดำรงตำแหน่งรักษาการแทนอธิการบดี หลังจากที่ท่านอธิการกีรัตน์ลาออกจากตำแหน่งไปแล้ว ผมจึงดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยอย่างร้ายแรง ตามอำนาจหน้าที่ ที่อธิการบดีพึงจะมี และโดย วินิจฉัยของสภามหาวิทยาลัย ที่ขอให้ผมดำเนินการ เพราะนั้นการแต่งตั้งรักษาการแทนอธิการบดี ถ้าเรามองเพียงจุดใดจุดหนึ่งนะจะมองไม่เห็น ว่าการใช้อำนาจของสภามหาวิทยาลัย มีขั้นมีตอนยังไง ต้องมองทุกขั้นตอนทุกระยะ แต่ละระยะนั้นมีเหตุมีผลที่สภามหาวิทยาลัยได้บันทึกไว้ใน รายงานของสภามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องชาววลัยลักษณ์ เพื่อทราบว่า สิ่งที่สภามหาวิทยาลัยดำเนินการมาตลอดนั้น เป็นการกระทำตามพระราชบัญญัติ เพื่อพิทักษ์คุ้มครอง มหาวิทยาลัย เพื่อ ให้มีการตรวจสอบ ป้องกัน มิให้เกิด การ กระทำที่ส่อไปในทางทุจริต ซึ่งเป็นการปกปัก คุ้มครอง ทรัพย์สินที่เป็นผลประโยชน์ของทางราชการ ผมอยากจะขอเรียนให้พี่น้องชาววลัยลักษณ์ได้รับทราบ ซึ่งจะมีแถลงการณ์ที่มีสาระสำคัญเช่นเดียวกัน เผยแพร่กับชาววลัยลักษณ์ต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์